ในขณะที่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเองนะคะ ได้มีพิธีการมอบลายผ้าพระราชทานค่ะ ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์นะคะ สืบสานภูมิปัญญาผ้าไทยตามแนวพระราชดำริ ใส่ผ้าไทยให้สนุกค่ะ จังหวัดภูเก็ตจัดพิธีมอบแบบลายผ้าไทยพระราชทาน ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์โดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ผลิตผู้ประกอบการผ้าไทย และผู้เข้าร่วมกิจกรรมสร้างการรับรู้ภูมิปัญญาผ้าไทย และผ้าลายพระราชทานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงณห้องประชุมราวัยวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต โอกาสนี้นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ความตอนหนึ่งว่าข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยผู้เข้าร่วมกิจกรรม รู้สึกปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแบบลายผ้า ผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ให้แก่ประสบนิกรชาวไทย เพื่อใช้เป็นต้นแบบในการสร้างสรรค์ผลงานผ้าไทยและงานหัตถกรรม ที่สะท้อนอัตลักษณ์วัฒนธรรมและความงดงามแห่งชาติไทย
ทั้งนี้นะคะ ลายผ้าสิริราชพัตราภรณ์เป็นลายผ้าที่ทรงออกแบบขึ้นด้วยพระองค์เอง โดยทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายจากผืนผ้าโบราณและศิลปกรรมไทยในอดีต ผสานกับพระวิสัยทัศน์ด้านศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ให้มีความร่วมสมัยและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในหลากหลายรูปแบบได้อย่างงดงาม และเหมาะสม เพื่อเป็นการอนุรักษ์และต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยอย่างยั่งยืน โดยจังหวัดภูเก็ตค่ะได้ขับเคลื่อนโครงการตามแนวพระราชดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุกอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมให้หน่วยงานราชการอำเภอทุกอำเภอรวมถึงกลุ่มผู้ผลิต และผู้ประกอบการผ้าในพื้นที่นำแบบลายผ้าพระราชทานไปใช้ประโยชน์ในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ สร้างงานสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับประชาชนในชุมชนค่ะ